เอ้า แค่นี้ข่อยไปยัง
อิล่วงแล้วแล้วแล้วใช่ไหมนั่นอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหมพี่
ไม่รู้ <laughs> ยังไม่เห็น เฮ้ย มีตัวหนึ่ง
ไหนตรงไหน ยิงรถโชว์ก่อนไป ตกไหม ขอกระสุน อาร์ พี จี หน่อยพี่ พี่แจ็ค
แจก
Oh my god yeah จ้า
ก็ไปบอกเนาะอย่างนั้นเนาะเนาะก็เรียกซะเนาะ เฮ้ย ข้างหลังเหรอข้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หลังข้างหลัง
เวน
คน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  เก่งจังว่าตัวนี้ เนี่ย
ที่ยิงว่าถือกว่ะ
นี่ไม่ตายอีกเหรอ สองหนึ่งยิงบอลไม่ตายเหรอ
ใช่ นี่ไง
หัว
เป็นรถอีกอ๋อ
แอะได้ได้ได้
แน่
ที่เบอร์สี่เขายิง ผมนั่งอยู่บนจรวดรออยู่ตั้งนานแล้ว
รถพัง
เฮ้ยเฮ้ย มีรถ
รถรถขับรถขับผ่านขับผ่านลักษณะ เฮ้ย ตรงไหน
มันตกน้ำ
ลองลองลองขี่กลับไป
เฮ้ยมันตกน้ำหรอมันตกน้ำมันตก
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นพี่กัดนู้นอุ้ย
ไปไหนแล้วมาร์ค
นี่อีกเบอร์สี่
เฮ้ย มีรถ
มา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 
จะไปที่เดียวกับเราเหรอ อันนี้ก็เก็บแล้ว
เดี๋ยวพาไปขึ้นฮอก่อนค่อยไป จรวดเพราะมันไกลเปิด
เฮ้ย ชน <laughs> มาร์คจัดการเลย
เอาฮอตรงข้างหน้าดิ หรือว่าขี่ไปอไอ้นี่ดี เอาอันนั้นเนาะ
โห ตรงนี้คนเยอะเลยอ่ะ
รับหน่อยดีครับ
เดี๋ยวสิ แม่เจอด่านอยู่สองคน ไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยว่ะ มันเมียนั่น เดี๋ยวอ้อมก่อน
Enemy vehicle is nearly done for. Incoming R P G!
เฮ้ยเฮ้ย
Incoming R P G!
เฮ้ยช่วยหน่อย
สุดทางนู่นพอดีอะ เก็บตัวนะพี่เบอร์สี่
เฮ้ยมีใครมีรถมาขับรับหน่อยดิ
จะไปรับนี่แหละนี่ แต่มัน โอ้โห เจอไม่รู้เจออะไรมั่ง
มีมีมีแต่ว่ากำลัง
มาแม่จอด
กำลังจะไปเอาจรวด
ไม่จอดเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวกลับไป
ลงลง
เราอยู่ไหนวะ
ไป
อยู่ในอันนี้
นี่ไงคน
นี่ไง
ระดับแบบ
นี่ไงคนมาร์ค
แรงขับเคลื่อน
อันนี้คนอันนี้คนอันนี้คน
เร็วกว่าแรงโน้มถ่วงสิ ไม่งั้นก็จะตกระเบิดก็จะตกลงไป
นี่ไงยิงหัวด้วย
ถูกปะ ไม่ถ้ามันโยนระเบิดมาเราไม่ต้องสนใจ
มาร์คแม่แม่โยนระเบิดหนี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 เอา
Engaging the enemies.
บอกแล้วเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่
อุ้ยมันยิงแม่แล้วตัวนี้ อุ้ย
อ้าว สนใจเป็น
อืมฝั่ง
ไอ้
เจอะ
นู้น
เหี้ยมันเยอะนี่ว่ะ
ฝั่ง ฝั่งนู้นฝั่งนู้นขึ้นมา
ขวาขวาขวา
ไปแล้วไปแล้วไปหนึ่ง
เอา ก้อนหิน
บอกอยู่ว่าขวาน่ะ
เอ้าระเบิดดูดมือ
<laughs>
รอเวลาอันนี้หลุดมือไปก่อนนะดิ
มันมาแล้วมาร์กเอ้ย
ผมตายแน่เลย
อืม
หมดความหวังแล้ว
ได้อยู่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 
นี่แต่ผมจะเกิดนะ ขึ้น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 
โอ้ยชนมัน อ๋อ มันเยอะอยู่ตัวนี่ เยอะมาก
เยอะอยู่เยอะ อยู่
Dog tags have been scanned.
ไม่เหลือตัวเดียวแม่
เหรอ
โอ้ยลงมานี่ก็เจอคนอีก
ไม่รู้ทางไหนบ้างทำไมมันเยอะ
Flight will arrive in one minute.
ยิงยิงยิง
แม่เปลี่ยนปุ่มใหม่ แม่เลยเป็นเคืองๆไงก็ไม่รู้
Teammate has been killed.
หรอ
Friendly canine unit incoming.
ใช่
เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
อุ้ยแต่ตรงนู้นคนนะ เดี๋ยวผมคนนี้ก่อน
โอ้ยไอ้เหี้ย
มันต้องย้ายปุ่ม
อ้าวเริ่มผมคนละคนเดียวละทีนี้
ต้องไปย้ายปุ่ม นิ่งไว้ นิ่งไว้
ขอถอยกัน
เฮ้ยหลังยิงนอน
อุ๊ยอุ๊ยหลังหลัง
ว้า
อุ๊ย sniper
เป็นศพ
ไม่ทันแล้ว กำลัง